ศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่
ก็ซ้อมอยู่ชุมนาครับ
อยู่ที่นี่เนาะแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ครับผม ก็มีพวกเสาเอกแล้วก็พวกนาวาแล้วก็ตัวมิขาด
ก็พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบสามครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆไฟต์นี้ประมาณกี่กิโลครับ
เกือบหกสิบครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับกุมารดอยเคยเจอเขายัง
ใช่ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่ง
เป็นไง
แพ้ครับ
พลิกแพ้หรือว่าอ๋อพลิกแพ้แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
พลิกแพ้ครับ ก็ อาวุธหนักครับหนักแรง
อืมแล้วของเรา
ก็ไปเข้า
มวยมวยเข่าถ้าเข่าลำบากเลย
ใช่
แล้วไฟต์นี้เราได้เสริมอะไรขึ้นมา
ก็เสริมศอกมาครับ
อืมแล้วอย่างของเขามวยหนักแรงแล้วเราวางแผนวางเกมไงวันนี้
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะเพราะเราหยุดมาทั้งหมดนี่ประมาณกี่เดือน
ใช่ครับ
ตั้งแต่ต่อยไฟต์สุดท้ายไว้
ออก สามสี่เดือนได้
สามสี่เดือนเนาะ
ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้สาธุเลยครับก็เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนแล้วไฟต์สุดท้ายนี่ก็คือแพ้เขาเลยแล้วก็หยุด
ใช่ครับ ใช่ครับโควิดมาพอดีครับ
โอเค อ๋อขอบคุณครับ